นี่คือน้องฝอครับ แนะนำตัวหน่อย โอ้โห เพื่อนๆดูสิครับ
คน
โกเผือกโกดำ
เต็มไปหมดเลย
โอ้โหเขามีงาน
เขาไปจอดกันทางนั้นป่ะพี่
เขามีงานแจกฟรีเลยกันเหรอ
เข้า
ดูนะครับ กี่คิว
เรามากันตอนแปดโมงครึ่ง
ซูมนี้ซูมซูมซูมเห็นไหม
โชว์นาฬิกาด้วย
เห็นไหม ปึ๊บ
ใช่ สามสิบคิวก่อนหน้าเราประมาณชั่วโมง
โอ้ด้านหน้านะครับ ขวามือก็จะเป็นคูเมืองเก่านะฮะ เดี๋ยวจะวิ่งวนแก้บนกันสักรอบดีไหม
อืม
อ่าไหนๆเราไปชมเมืองเชียงใหม่แล้ว เราก็มาไหว้สักการะมาพระธาตุดอยสุเทพด้านบนนะครับ ด้านหลังของเราฮะ เนี่ยด้านหน้านี่ก็จะเป็นวงเวียน วงเวียนน้ำพุ น้ำพุไม่มีห้าคิวห้าคิวเย้
นี่นี่จะเดินแล้วนะ จะเดินแล้วนะ
อืมดูท่าดูท่า ดูท่าดูท่า อาทิตย์อาทิตย์ตื่นเต้นยังไง จริงครับดูสิ
แกล้งเขาเลยนะตัวเองอยากแกล้งเขาเลยนะ
ได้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 เอา
อะไรอะไร
มาถึงแล้วดูสิ เรามาถึงแล้ว
คนก็ยังเยอะอยู่
เห็นไหมคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ
เขาจอดตรงนั้น
นี่ไปจอดไหนดีวะเนี่ย
ที
อ๋อนี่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 
่นั้นเขามีที่จอด
เห็นสาวสวยไหมอุ้ย
ถ่ายถ่ายแล้วเขาจะตีเราไหมเนี่ยเอาเป็นแบบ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 แล้วมาดูด้วยตาตัวเองแล้วกันนะคะ
ถ่ายแบบวายๆไปแล้วกัน วายวาย
<laughs> เอาไว้มาดูด้วยตาตัวเองแล้วกันว่าสวยจริงเปล่า
สวยจริงเปล่าเอ๊ยยังไง สวย
ไม่ก็แบบว่าร้านดังไงมันก็เป็นแหล่งรวมวัยรุ่นหรือคนที่ชอบเช็คอินชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
อื ม ถ้าสวยเยอะๆต้องดูดีๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเป็นไม่ใช่ผู้หญิงนะ
<laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะอะเลยนะฮะระวังนะฮะ
อืม
มาเชียงใหม่นะครับ เห็นสาวสวยในโต๊ะในผับนะครับดูดีๆนะฮะ พี่หนุ่มโดนมาแล้วนะฮะ
ตกหลุมรักเลย
พี่หนุ่มจำหนูไม่ได้เหรอ
อ้าว
ใครวะใครวะ อ๋อลูกน้องพี่หนุ่มเองครับ แปลงมาเรียบร้อยเลยครับ
สวยเลย
สวยเลยฮะ เกือบไปครับพี่หนุ่มเกือบไป
ถอยที่จอด
แล้วลงก่อนไหม น่าจะลงลำบากลงก่อน
ได้หมดเลยอ่ะพี่
พี่หนุ่มถือให้ก่อน
ส่ง ส่งต่อคาถา
ไม่ได้ตัวเองลงก่อน
เราจะลงแล้วจะลงแล้ว
ไปแม่ใส่อะไรยังครับ โอเคแม่เรียบร้อยไป
มาแล้วอ่าเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
บ๊ายบาย
หาเมียใหม่ที่ลาวหาเมียใหม่ที่ลาว หาเมียใหม่ที่ลาว
เอาละ น้องฟานบอกไปหาเมียใหม่แล้วไม่ใช่ไม่โสดไม่ใช่เหรอ
บ๊ายบาย
นะคะเดี๋ยวเราถือให้ค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ มาที่นี่ต้องเล็งที่จอดรถให้ดีนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะ
มีอยู่อย่างจำกัด ถ่ายเลยค่ะ
น้อยมากเลย อุ้ยเกือบ้
โอ
เกือบมาก
มุมเสาเลยนะครับ
เออมันยื่นมาพอดีอะฮะ โอเค อ่าถึงแล้วลงกัน
เย่ เห็นขอบอันนี้แล้วพี่หนุ่มลุ้นระทึกเลยหนูกลัวมัน
โอ้ยมีผู้ชายเปิดถือหน่อย
เห็นเห็นหนูเหมือนกันอ่ะเราค่อยๆต้องตั้งลำใหม่
พี่แบบไปชน
เร็วๆถือให้หน่อย โอ้ใจ้ร้ายจัง
มาแล ว
ใช่ใจร้ายมาก
เราถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ
โจรใจร้ายกับหมาเลย
ไป ไปดูสาวๆกัน
ไปดู บรรยากาศ
ไป ขอโทษครับ
อันนี้หลักๆคือไม่ได้มารีวิวนะฮะ มาดูสาวครับ
พี่หนุ่ม ทุกคนอย่าลืมกด report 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 เยอะ
ในที่สุดพี่หนุ่มก็เปิดเผยตัวจริงไง
เออ
มาหลีสาว ไม่ใช่ เอาเพื่อนๆมาชิมอาหารอร่อย เดี๋ยวก่อน
เราจะรอกันตรงนี้หรือเราจะ
ถือให้ไหมคะ
เรารอตรงไหนล่ะ เรางี้ไหม
ถ้าตรงนู้นจะไม่ได้นั่งตรงนี้จะได้นั่งแบบนั่งอุ่นๆ
หรือเราจะเดินไปโทษครับ เราจะเดิน
เดินไปไหน
ไปค่ะเดินนำเลยค่ะ
เดินไปดู
ได้ไหม
วันนี้มีแบบว่าทีม
เรามีเรามีตากล้องอ่ะ
ทีม
เรามีทีมอ่ะ
<laughs>
ไม่คุ้นเลยใช่ไหมพี่หนุ่มปกติจะต้องถือแล้วก็คุยเอง
ไม่คุ้นเลย ทุกทีจะไปเหมือนเป็นคนบ้าครับ ไปคนเดียว ไม่มีใครไปด้วย ไม่มีใครคบ
เหมือนผมเลยอะ
ขับรถเร็ว ไม่มีใครกล้าไปด้วย
แต่วันนี้พี่มีดูโอแล้วไงผมนี่ไงเออ
ใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยได้ได้
เออมีดูโอแล้วพี่
ถ้าเพื่อนๆอยากนั่งฮอนด้าซิ่งๆนะครับ มาหาน้องซันเลยครับ
มันมีดูโอแล้ว
แต่ถ้าอิมเพรซ่ามาหาพี่หนุ่ม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สี่แปดค่ะ อันนี้เราห้าสิบหกค่ะ
อืม
เราไปหามุมร่มๆ
หามุมดีกว่าปะ ตามมาตามมาตามมา
เราอาบวิตามินดีเยอะไปแล้ว
บรรยากาศบรรยากาศ
เราก็เดินออกไป
นี่
นี่ค่ะมุมสงบ
เราได้มุมสงบแล้ว
ใช่แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
มุมสงบมุมสงบ
มุมสงบแล้ว
เพื่อนๆครับ การใส่แมสนะครับ เพื่อนๆต้องใส่ให้หมดอย่างนี้นะ
อืม
บอกไว้ก่อน ต้องอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ติดนะครับ ติดนะครับ เมื่อวานพี่หนุ่มดูข่าวเขาบอกว่าที่ที่ติดที่ห้องน้ำเนาะเขาใส่อย่างนี้ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใส่ใต้จมูกกับใต้คางคน
อืม ใส่ข้างอย่างนี้ ไม่ได้นะครับ ต้องใส่อย่างนี้นะครับ ให้ครบ เทียบหมดข้างล่างหมดอย่างนี้นะ คือความปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะว่าแม้แต่ละคนบางทีมันมีอยู่สามชั้นกับสี่ชั้นนะฮะ ต้องระวัง
ถึงอย่างน้อยไม่รู้แหละไม่ใช่แค่กันโควิดไม่ว่าจะหวัดหรืออะไรใครไม่สบายอย่างเงี้ยเราก็จะไม่แพร่ให้ใครแล้วก็ไม่มีใครมาแพร่ให้เราด้วยปลอดภัย
ใช่ใช่ เราต้องระวังกันให้ ให้หนักเลยละไม่ธรรมดา
จริงๆบางทีช่วงนี้ถ้าเป็นหวัดก็อาจจะเพราะอากาศเปลี่ยนนะเพราะเชียงใหม่หนาวนะ <laughs> จุดนี้
หนาวไหมหนาวไหมหนาวไหมมาถึงที่เชียงใหม่หนาวไหม
ก็เย็นๆแต่ว่ากว่าจะได้ออกมาก็คือหายหนาวซะแล้ว
ใช
<laughs> คือเราจะเห็นตัวเลขหนาวในมือถือของเรา
่
ตอนเช้าแบบอืมหนาว
แต่เราอยู่ในห้อง
แล้วก็ซุกผ้าห่มต่อ
แล้วก็ใช่
ได้ข่าวได้ข่าวเมื่อเช้ามีคนหนึ่งตายเหรอ
ใช่
เราตื่นแล้วเราตื่นก่อนเรารับ
ใครใครอันนั้นน่ะ
เรารับ
น้องพันบอกว่านอนสบายมากเมื่อคืน
นึกว่าอยู่โอซาก้า
อืม
เออ อากาศมันหนาว
ได้ครับ
ยังยังไม่กลับจากญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพอตอนกลับตอนกลับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอสรุปทริปเดี๋ยวพี่หนุ่มจะม
ยังเป็นอยู่ อำคนจนแบบว่างีงหมดแล้ว
มีไฮไลท์นะครับของทุกๆคนให้ลงใน Facebook นะครับแล้วให้เพื่อนๆไปโหวตดูว่า ชอบคลิปไหนดีกว่า <laughs>
เฮ้ยอย่า spoil ดิ
ดีไหม ดีนะน่าจะดีนะน่าจะดีน่าจะดี
พี่อย่า พี่อย่า spoil
อุ๊ยเจ็บข้อเท้าเลยอ่ะเลย
น่าจะดี พี่หนุ่ม spoil ก่อนว่าพี่หนุ่มชอบของน้องสันมาก
inner มาเต็ม
เต็ม เราจะได้ดู moment ของนักซิ่งของเรา <laughs> ว่า เมื่อฟุ้งฟิ้งเป็นยังไง
คนรู้ท่าแท้โหดมาก
โอ้ สนุกสนุกกันนะครับ
อ่ะคิวเท่าไหร่แล้ว
อีก
นี่แหละเห็นไหม
ห้าคิว
ไฮคิวไฮคิวเย้
สิ่งที่เราจะต้องสั่งแนะนำก่อนสิ่งที่ฟอศึกษามา
วัด อย่า
ลงลงสีขาว
สังขยาสี่สีที่เห็นนะ
อือฮึ อืม
แล้วก็มีก๋วยจั๊บมีไข่กระทะ
อือฮึ
น่ากินมาก
อืม
แล้วก็เป็นพวกอะไรนะ เครื่องดื่มร้อนๆอ่ะ
อืม
โอวัลตินอะไรกาแฟ
ได้
ไปดูกันว่าว่ามันจะสมคำล่ำลือไหม
ขึ้น ขึ้นโกโก้นี่ก็ต้องเป็นกาแฟไหม
เพราะอะไรคะ
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
อืมจริงนะ
โกปี๊บโกปี๊โกปี๊
เหมือนแบบอารมณ์
เออ
ไปเลย
โบราณอะไรอย่าง
เออว่ะ
เออ
เงี้ย
ใช่ไหม
ทำไมโกฮับก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่
ไหม เออนั่นน่ะ
แต่โกมันมีหลายหลายอย่างโกฮับก๋วยเตี๋ยว
อะไรโกโก้คันมันก๋วยเตี๋ยวอยู่
โอ้โอ้จำได้
อ้าว ไม่คุยกับดูก่อน โกโก้คันเลย
โกโก้คัน
ก็ทุ่งข้าวสาลีไง
เอาเอาเออ
เออ
เอาจนได้
เอา
เออ ทำเกี่ยวกับทุ่งข้าวสาลีไงโก
นะ เห็นไหมน้องสันเราเก่งมีหน้าแฟนเยอะไอ้สาวเยอะ
เอาแล้วตัวใครตัวมัน
เอาละ ไปเคลียร์กันเอง
วงแตก
เราเพื่อนกันค่ะเพื่อนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว หนูว่ามีมวยหนูว่ามีมวย
วันนี้ก็อากาศเย็นนะครับก็
เออ
ไม่คือคือแบบกำลังสบายสบายเนาะกำลังสบายสบายไม่ไม่ถือว่า
ใช่
เย็นเกินไปเงี้ย แต่ถ้าขึ้นไปบนดอยคิดว่าน่าจะ
อืม
พอสมควร เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปไหนกันต่อครับ
ลองเรา เราจะไปวัดเลยใช่ไหม
ไปวัดก็ได้อากาศเย็น
ไปวัด
ไปพระธาตุ
ๆไปวัด
พระ
วัดพระธาตุดอยค
ไง
ธาตุอ่าวัดพระธาตุคำ
ำ ครับมี สองคนในนี้ขอพอแล้วได้
คนนี้ หนูมากับเพื่อน แล้วเพื่อนเมื่อปีที่แล้วไง
เพื่อนคนไหนอะ
เออ เพื่อนเพื่อนเพื่อนแก๊งเพื่อนเพื่อน
อดีตเพื่อน
อุ้ย
อดีตเพื่อน
มีอดีตอะไรนะอะไรนะ
แต่ละคน
อดีตเพื่อน
อย่าไปฟังข่าวลือทุกคนทุกคนฟังเราดีกว่าเราคือความจริง
จริงเหรอจริงเหรอ เอ้ย เฮ้ยพี่หนุ่มตกข่าวว่ะ
ไม่ใช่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 เพื่อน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 พามาไหว้
อ่าเพื่อนเพื่อน
ใช่แล้วเขาบอกว่าเออมันดีมันเฮงแล้วก็ลองด
อือู หือได้ไหมครับได้ไหม
ก็ก็เลยก็ก็ก็คงก็คงได้อะเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันเหมือนกับจังหวะมันลงพอดีแล้วก็แบบ ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ ก็เออหรือว่าเป็นเพราะ
ม อ่ะได้รางวัลอะไรเนี่ยมันต้องเมาส์เมาส์ให้ฟังหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเขารู้หมดเดี๋ยวเขาตามไป
นิดนึงไม่ได้เราต้องบอกสิแขกรับเชิญพี่ต้องเปิดเผยทุกคน
ก็ส่งคลิปไปประกวด งานงานหนึ่ง
แมทออกก่อนแมทก่อนเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครมา
ไม่เอา หนูหนูไม่ได้ หน้าสด
อ่ะเมาส์มาเมาส์มาเมาส์มาอ่ะ
เออ ก็แหละเซ็นสัญญากับทางเขาปีนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ่แล้วเขาก็จะมี
นี ได้สัญญาด้วย
งานให้เราตลอดให้เราไปทำคลิปรีวิวอะไรเงี้ยเกี่ยวกับอาหาร
อืม อืมอืมอ่า
เออ ก็เลยแบบ เออดีอ่ะ ก็เลยอยากจะมาไหว้อีก
ได
จะได้แบบมีสิ่งดีๆยิ่งขึ้นไป
้
มาเที่ยวมาไหว้กันนะ
อืม ได้อ่ะฝากฝากฝากช่องด้วยเนาะเผื่อเผื่อเพิ่งที่เพิ่งมาชม
ฝากฝากอีกแล้ว <laughs> ฝากช่องหนูอะนะ
ใช่ทุกทุกช่องทางเลย
ฝากดาว TikTok หน่อยค่ะ
อืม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 
ไม่ใช่นะ
อ่าอ่าอ่ามามา
อ่าแล้วก็ช่องคุณ for Eat ค่ะ Q U N F O H แล้วก็ Eat แบบที่แปลว่ากินน่ะทุกคน E A T H อืม จะเป็น
อืม
TikTok YouTube Facebook อืม ได้หมดเลย
อืม
แต่ละแต่ว่าแต่ละแพลตฟอร์มจะไม่เหมือนกันนะ ก็ไปดูแล้วกันว่าชอบแบบไหน
อ๋อโอเคสนุกสนานฝั่งคนนี้ล่ะ
สนุกสนาน กำลังเล่นผมกัน
ไม่มีอะไรค่ะ
<laughs> ฝาก
ไม่มีอะไรให้ติดตามเลยค่ะ
ฝากฝากอะไรครับ อ่ะฝากร้านดีกว่าฝากร้านฝากร้านฝากร้านของน้องซันก่อนเนี่ยกำลังกำลังก่อสร้างอยู่เดี๋ยวกำลังเสร็จแล้ว
ฝาก ก่อสร้างมาหลายสิบปี <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเลยเลยทุกวันนี้มีโครงโครงตึกอยู่เลยสิบปีแล้ว นะครับ ก็ช่วยอุดหนุนผมหน่อยผมจะได้มีตึกนาทีนะครับ ตอนนี้มีแต่โครงนะฮะ
อ่า ครับช่องทางไหน
ไทโย Customize ครับผม Facebook Page ครับไทโย Customize ครับ
ฝากกดฝากกดให้
นั่นแหละครับ
ปรากฏ
น้องนิดนึงฝากกด
T A I Y O แล้วก็เว้น C U S T O M I Z E ก็คือ Z E อะไรครับไทโย Customize ครับ
ครับเป็นของแต่งรถ Honda
ใช่ครับก็จริง ๆ ก็
นำเข้าจากญี่ปุ่น
ใช่ครับ แต่ส่วนใหญ่เน้นเป็น
อืม
Honda ครับ จริง ๆ ก็หลากหลายครับ
ได้
สติ๊กเกอร์พวงมาลัยอะไรเงี้ยครับ
ได้
อยากได้อะไรก็ทักมา
ใช
ใช่ครับ แล้วก็รับประมูล
่
Yahoo Japan ด้วยครับ
อ๋อมีประมูลด้วยเนาะดีดีได้ของถูก
ใช่ครับ ใช่ครับรับกด รับกด Yahoo Japan ด้วยครับ ก็คือถ้า
อืมได้
ของบางอย่างหาไม่ได้ก็คือไปกดเอาได้ครับ ผมรับหมดเลยตอนนี้
อื
รับขนรับตัดรถรับทุกอย่างครับตอนนี้
ม
อะไรที่เป็นเงินรับหมดครับ
อืม อุ้ย
นั่นแหละครับ
<laughs> โอเค
นั่นแหละครับผม
ส่วนพี่หนุ่มฝากช่องด้วยครับ GoOuting ครับ ตามกันด้วยนะ เดี๋ยวช่วงอายุน้อยร้อยโลนะครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะมีอะไรอร่อยๆเยอะเลยอ่ะ ตอนนี้กำลังแบบรีดอยู่ว่าจะไปร้านไหนก่อน ก่อนและหลัง รับรองว่ามีอะไรที่เพื่อนๆไม่คาดคิดแน่นอนว่า อันนี้มันมีด้วยเหรอในประเทศไทยอร่อยจริงๆนะครับ กับคนนี้ฮะ
เฮ้ย
คนนี้ฮะ คนนี้
กินกิน
คนนี้คนนี้คนแนะนำ
พี่หนูบอกว่าอะไร เจอปุ๊บบอกว่าลดน้ำหนักเดี๋ยวนี้นะแกแต่พาไปกิน <laughs> คืออะไร
เมื่อวานเมื่อวาน ขอเมาส์เมื่อวานจัดไปสองเหยียบถึงเชียงใหม่ปุ๊บมาแล้วครับ ต้องสองครับ ไปนิมมาน อร่อยมากเลย ลืม ลืมเก็บภาพ อย่ากิน อย่ากิน เดี๋ยวอ้วน อย่ากิน อย่ากิน สองครับ สามอะไรนะ
อะไรนะ
โกเบ อีกอันหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่โกเบนะ
อ๋อใช่
เนื้ออะไรนะ
ไอเนื้อที่เราไปกินเนื้อย่างอ่ะเนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อย่างไอ้ไอ้นั่นน่ะ เรียบร้อยครับ เรียบ น้องฝอครับ เรียบ พี่หนุ่มชิม
สติแตกไม่จริง ไม่จริงทุกคนอย่าไปเชื่อไม่จริง
ไปไป
ถึงยัง
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรา
ไปกันเถอะ
ตัดไปที่ตอนได้คิวก่อนดีกว่านะแป๊บนึง สวัสดีครับ
พอคิวมาปุ๊บวิ่ง
ดูนะครับ ดูอาการของคนแบบใกล้ถึงคิว ใกล้ถึงคิว กี่คิว
ไม่ตื่นเต้นเลย
สี่คิว เห็นไหม เห็นไหม ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นเลยพี่
ไม่ตื่นเต้นเลย
สั่นใหญ่เลยค่ะ
ไม่ตื่นเต้นเลยจริง
อ่ะสองแล้วครับอ่ะสองแล้ว
สองแล้ว
นี่นี่จะเดินแล้วนะจะเดินแล้วนะ
แล้วเนี่ย
อืม ดูท่าดูท่า
ไม่ตื่นเต้นเลย
ดูท่า ดูท่า
ไม่ตื่นเต้น
อาทิตย์อาทิตย์ตื่นเต้นยังไง
โคตรอะ
โคตรปั่น
ไข่กระทะต้องใส่ก๋วยจั๊บยวนก็น่ากินอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูนะครับตอน ตอนเดินไปแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเดิน แต่ตอนเดินไปแบบ ทรงผู้ทรงเกียรติอะ เดินมาเดินบอกได้คิวแล้วอะเดิน
เหมือนเหมือน
เดี๋ยวเดินนะ เดี๋ยวเดินนะ
พอคิวเรียกปุ๊บพรมแดงปูปุ๊บปุ๊บเลย
อายะ
ไป
อายะ ว่า
ตัวเห็นตัวเราไหม
เออ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวน้องๆเขาจะเดินแบบ
ไม่ใช่
พราว
พี่หนุ่มอย่าชงสิ
ห้าสามนะคะห้าสาม
เอาแบบให้หนูได้กลับมาเชียงใหม่ได้อีกอ่ะพี่
กลับได้ไหมคะ
อันนี้พี่แบบว่าให้ให้แบบเล่นใหญ่จนแบบไม่ต้องมาละ
นี่
เออสองคิวสองคิว
สองคิวแล้ว เย้ สองคิว น้องฝอสัญญากับพี่หนุ่มไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวจะมา
เอ๊ะอลิซาเบธ
บล็อกต่อนะครับ
อลิซาเบธ
อลิซาเบธด้วย
อลิซาเบธ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
บอกคือใคร
เพื่อนๆไปตามดูนะครับ ดูตามใน TikTok นะ พี่หนุ่ม พี่หนุ่มตามแล้วเมื่อวานพี่หนุ่มแบบหัวเราะจนเกร็งท้องไปหมดแล้วอะ เฮ้ย
ใช่คุณฟอร์อีใน TikTok ฮะ
หนึ่งคิว ได้แล้ว
ไปเถอะหน้าร้านกันเดี๋ยวเราโดน skip
อ่ะ ไป ไปครับ เดี๋ยวเราจะได้คิวละ
ไป
ไปกัน ดูท่า ดูท่า ดูลีลา ดูลีลา
คนเยอะพี่เก็บอาการหน่อยอย่าตื่นเต้นโอ้ <laughs> กินอะไรลุ้นไม่ตื่นเต้นกันหรอก
นี่เห็นว่าคนเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่มีคิวแล้วไง
มันจะเป็นอะไรที่อยู่ชิลไหม
จะถึงแล้วค่ะจะถึงแล้ว
เขาว่างแล้วเขาว่างแล้ว
ถึงแล้ว เย้ ไป เราเข้าไปกัน ดูความฟินดูความฟิน
เป็นปังปิ้งอ้าว
ได้แล้วได้แล้วอ่ะมา
ปังปิ้งกับปังปิ้ง
อะไรอ่ะสั่งมา
เอามาสั่งอาหารกัน
ได้ได้
หนูสั่งเลยนะพี่เอา
ได้เลย อันนี้ขอชิมขอชิม
ได้ครับ ปังอ้อยคืออะไรอ่ะ
ไอ เอฟ พี่ล้มเหลวไปแล้วเนี่ยสองสามวันเนี่ย
ก๋วยจั๊บยวนเนี่ย
เจอคุณฝอไปที่พี่พี่หนุ่มแบบล้มเหลว
พี่อะเตือนหนูแล้ว
ใช่ไหม
เออพี่เตือนหนูแล้วนะแต่พี่ล้มเหลว
พี่ล้มเหลว อ่ะจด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 
เอามา ใครเอาไข่กระทะบ้างพี่หนุ่มเอา
อ่ะไข่กระทะค่ะ
โอเคไข่กระทะหนึ่งพี่อ่ะ
ไม่แต่ไม่เอาพี่เอาคำไข่ครั้งหนึ่ง
เอาก็เป็นสองเอาธรรมดาหรือพิเศษพิเศษเลยไหม
ดูสิ
จัดเต็มพิเศษเลยนะ
จ้า บรรยากาศดูครับก็โอเคนะ คือเหมือนกับแบบไม่ไม่ได้เยอะเกินไปถึง social distancing ก็โอเคครับ ก็ทุกคนก็ใส่แมสนะฮะ ก็ถอดตอนเวลาจะทานกันอย่างเดียว นี่ส่วนบรรยากาศของที่รอด้านนอกก็จะมี อยู่ประปรายนะแต่ไม่คิดว่าพี่หนุ่มมาเยอะมากเลยว่ะ เหมือนเขานี่กันก่อนอ่ะเขารอเขามามาต่อคิวกันก่อนอ่ะ
แต่ว่าแต่ละโต๊ะก็ยังมีมีพื้นที่ที่ห่างกันนะสังเกตว่าเขาจะวางแบบหันเราจะหันหลังให้กันอ่ะก็คือคุมใคร
ใช่ไหม อืม
ขอเชิญหมายเลข
คุมมันจากที่สังเกตนะ
บี
อืม
ศูนย์ห้าเจ็ดบี
ถ่ายเหนียงหนูปะเนี่ยก็เห็นมุมเนี้ย
ศูนย์ ห้าเจ็ด
ไม่เห็นเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่หลังดีทัชให้ครับ เทปนี้เทปพิเศษเดี๋ยวเราจะรีบออนได้เร็วที่สุดครับ
เจอกันข้างหน้าเผื่อแบบขอจะแบบหน้าเรียวลงไงก็บันทึกไว้ก่อน
ได้ ได้เหมือนกันอ่ะเหมือนกันพี่หนุ่มเมื่อวานพี่หนุ่มเป็นอาแปะเลยอ่ะ
บวมๆไปด้วยกัน
พี่หนุ่มไม่ได้แต่งตัวพี่หนุ่มอะไรเลยอ่ะพี่หนุ่มแบบมาแบบ บ
เฮ้ยรูปสิบสอง Pro Max สุดเท่พี่ต้องลงนะมันดูจ้าบดูแบบ
้านๆอายมากเลยครับอายมากเลยไม่เอาไม่เอา
ดูมีสไตล์
picture พี่หนุ่มเสียหมด
ขอเชิญหมายเลข บี ศูนย์ห้า
มาเต็มโต๊ะแล้วจะได้ถ่าย
อืม มาแล้วมาแล้ว
ขอเชิญหมายเลข
อร่อยจริงครับดูสิ
ตัวเองอยากแกล้งเขาเลยนะ
เอ ศูนย์
ได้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 เอา
ห้า เอ ศูนย์สาม
อย่าพึ่งดิฉันอย่าพึ่ง
เร็ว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 โอ้ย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 
ไม่หนุ่มผักไม่หนุ่มผัก
พี่หนุ่มผักพี่หนุ่มผัก
ไม่หนุ่มผักไม่ได้ตั้งใจ
นี่นี่ได้ได้ได้
ไม่แต่เขาปาดให้มันเหมือนเดิมก็ได้
ไข่จะมานะพี่ไข่จะมานะพี่ใจเย็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอดทนอดทนอีก
อ่างั้นงั้น
อ่ะชิม
อีก
งั้นเก็บเก็บไว้ก่อน
ก่อนชิมก่อนชิมก่อนชิม
สองนาทีจะได้แล้วพี่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เฮ้ยกินไปก่อนดิ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอ่าอ่าอ่า
เอออ่ะตั้ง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 
เอาตั้งใหม่ตั้งใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเกลี่ยให้เนียนๆก่อน
มาแล้วนี่นี่นี่น่ากินไหมน่ากินไหมดูสิดูสิดูดู
เดี๋ยวเกลี่ยเนียน
นี
เกลี่ยเกลี่ยก่อนเกลี่ยก่อน่
ได้นี่นี่
อ่าหมกหมกไว้ก่อน
มา
อ่ะพี่ตั้ง
ไม่มีใครเห็นหรอก
เอาตั้งตั้ง
อ่ะแล้วพี่ทีนี้ถ่ายภาพรวมได้แล้วทุกคนอ่ะหยิบกล้องมา
อ่าภาพรวมภาพรวมกล้องใครสวยถ่ายก่อนนี่ครับก็อันนี้ก็คือเป็น
อ่ะเออแบบว่า
สองแล้วค่ะสวย
เมนูที่เราสั่งนะครับ
นี่ไง
ร้านโก โกอะไรวะ
โกโกดำโกโกอะไรวะ
โกดำโกเผือกนะครับนี่เห็นไหมสวยนะ
เออโกดำโกเผือก มัวแต่พูดโกปีจนแบบฮะร้านอะไรแล้วนะ
เราจะพูด
ในขณะที่เขาจะถ่ายรูปกัน
นี่นี่นี่ดูดิ
อร่อยไปแล้ว มีคนอดใจไม่ไหวแล้วว่ะ แย่แล้ว
เปิดเผยเลย อร่อยจริงเห็นไหมเห็นไหม น้องฟันจัดการไปแล้ว
เอ้ากินกันเถอะ
สองบล็อกเกอร์สาวนี่แบบ มีเคือง
อลิซาเบธค่ะอลิซาเบธ
น้ำตาจะไหล
อลิซาเบธอ่ะพี่
โอ้
โอเคครับเราได้เลิกละทานเลยมา โอเคโอเค
อ่ะพี่ปรุงอะไรไหมคะไข่กระทะ
อืม ไม่ไม่อ่ะ เดี๋ยวนะเราต้องทานอะไรก่อน
อร่อยไหม
พี่จะชิมก็ได้นะ
กินให้โชว์ให้ดูหนึ่งคำ
ชิมพี่
ฮะ
กินโชว์ให้ดูหนึ่ง
กินโชว์ให้ดู
เอาอันนี้เราจะกินหรือจะเราจะทำอะไรเนี่ยหนูจะโซยแล้วนะ
กินได้เลยค่ะกินได้เลยค่ะ
วิธีการกินที่ถูกต้องนะครับ
ก๋วยจับยวน
อันนี้ทำไมต้องสีสีด้วย
เนี่ยอะไรก็ตามที่ดูเป็นเส้นเส้นแบบวุ้นเส้นอ่ะ
แล้วสีสีแล้วสีนี้มันคือสีรสอะไร
หนูพลาดไม่ได้
อืม
แล้วมันรสไม่เหมือนกันเปล่าวะ ต้องชิมทีละรสได้ป่ะ มันก็เหมือนกันนะ
ยังยัง กล้องนี้ด้วย <laughs> อร่อยไหม
พี่หนูจะกินแล้วนะนี่คือกินก๋วยจับยวนเป็นหมูยอและน้ำซุป
นี่ จับยวน เออเอาของ
เขาเด็ดไม่เด็ดต้องมา
อ่าลองดู เป็นไงมั่ง
ขอเชิญหมายเลข
อืมสดชื่น
บี ศูนย์
สดชื่นดูสิดูสิดูสิ
ศูนย์ บี
คนดูเส้น
ดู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 
ดูความหนึบ
โอ้โห
นะ บอกเลยว่า
นะ สงสัยต้องเปลี่ยนช่วงแล้วเป็นอายุน้อยร้อยโลแล้วล่ะ <laughs> มันดีนะมันดีนะ มันดีนะ อืม
คุ้มค่ากับการรอ
ขอเชิญหมายเลข
น้องใหม่ลองยังน้องใหม่ลองยัง
ยังค่ะ
บี ศูนย์
ทำไมจะลอง
หกหนึ่ง
อื
บี
ม
เธอลองให้ชิมชุบ
ศูนย์ หก
ชิมชุบ
หนึ่ง
ชิมซุป
ชิมชุบเริ่มเริ่มพูดแบบว่าพูดไม่ชัดละอาชิม
ชิมซุป
จุ๊บจิ๊บเหรอ
ออกกล้องหน่อยสิชิม
เออ ชึบ
เอาหน้าเล่นใหญ่ด้วย
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ร้อน
ร้อน
พร้อมใจกันตบมุกมากเลยเกินอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมาก
เป็นเป็นไงเป็นไงบ้างนะ ผ่านผ่าน น้องซันเราหายไปแล้วเว้ย <laughs> อร่อยหายไปแล้ว
ซึ้งในรสสังขยา รถประทำไว้ก่อนรถสังขยามาแล้ว กินค่ะพี่
ดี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 
แม็กกี้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมจะต้องน้ำลายสอไปกับเรา
ได้
อืม
ขอชิมมันนี้ก่อนได้ไหม
อืม
มือเลยนะ
ปังปิ้งอะนะปัง
เดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างอ่ะ
แฟนบอกว่ามันเหมือนกันทุกอันอะแต่แค่มันคนละสีอย่างเงี้ย
หรอ
กล้องยังถ่ายไหม
อืมไปอยู่
อยู่กลางกล้องไม่ได้กะไม่ถึงเนี่ยเราเลยต้องมีโกโปร
กลางกลางกลาง
เราจะได้เห็น
ขอเชิญหมายเลข A ศูนย์
ดีนะดีนะ
เออ
หก A
ดีนะอร่อยนะ
ศูนย์
อืมอืม
สาม หก
เพื่อนเขามันหลุดไปแล้วอะ แชมป์อะ เป็นผู้นำ ไอ้นี่จาก
ฉ่ำๆทุกคน ฉ่ำ
เวลาเขาจาก คนติดตามล้านกว่า
ดีดีอร่อยอร่อยอ่ะ เป็นไงครับอาหารเช้ามื้อแรกที่เชียงใหม่
ไม่เคย
อร่อยมากๆค่ะ
อืมแปลกดีไหมได้ได้รอก่อนเนาะกินเลยไม่ได้นะครับมาที่นี่ต้องรอครับของอร่อยเยอะ
อืม ดูดิ มันเอามาผสมกันหมดเลย อืม
เธอไม่เข้าใจศิลปะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
รู้เปล่าว่า
เข้าไม่ถึง
อาหารแต่ละมื้อมันจะใช้ใจในการทำเว้ยมันเป็นศิลปะในการปรุงอาหารเว้ยเธอ
ศิลปะศิลปะเย
เธอ้แม่งไม่เข้าใจ เธอเธอแม่งไม่
Mix and Match
art เนี่ย
เข้าไม่ถึงจริง
เนี่ยมันเกิดมาเพื่อ art ดูเป็นสีรุ้งเนี่ยเหมือน rainbow อ่ะเคยกินไอติม rainbow ของแพนเนป๊อปป่ะเนี่ย
ไม่เข็ด ไม่เข็ด
อ่ะตัวบอมาแล้ว
ไม่เข้าใจเลย ไม่อยู่กับอาจารย์เฉลิมชัยเลยไม่เข้าใจอ่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ อื
อืม
ม
หืม
แต่ว่าขนมปังกรอบมันจิ้มอร่อยกว่า
มันดีมันดี ใช่ไหมใช่ไหม
ขนมปังนุ่มมันก็จะอีกแบบหนึ่ง
เออ แล้วแต่เด่นเด่นนี่ว่ากรอบนะขนมปังเขากรอบมากเลยครับ
ใช่ใช่ขนมปังกรอบอร่อยกว่า
น้องฝอเราหายไปแล้วครับเราไม่ยินเสียงน้องฝอนะครับ ยังไงอ่ะ
หืม
หมดแล้วอ่ะไวมาก อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
ขอเชิญ
อันนี้หมดแล้ว
เวลาเวลาเราอร่อยเราก็จะอร่อยไปเรื่อย
หมายเลข A ศูนย์ สามเจ็ด A ศูนย์สามเจ็ด
The queue number A Queue number zero. กินกันหมดแล้วเนาะอิ่มอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปดีกว่า หมดเกลี้ยงเลยจริง
ๆไข่ก็หมด
อร่อยอร่อยอร่อย
หมดในกี่นาทีเนี่ย
ของพี่หนุ่มก็เกลี้ยงเลย
สิบนาทีถึงปะ เพิ่งจะได้แบบ
ไม่ค่อยหิวเลยอ่ะ ไม่ค่อยหิวกันเลยครับ ไม่ค่อยหิวจริงๆดูสิ ไม่มีใครค่อยหิวเลย
เจ๊เอานี้ก็ได้เยอะ
เออ
จิ้มหน่อยเร็ว
ไม่ค่อยหิวเลย
ไม่วนอยู่
มือสั่นไปหมดแล้ว
ไม่ยังไม่วน
เอาเอาไปกินตรงนี้ไป
น้องวนงอน
มีตามไปกวน
เครียด เดี๋ยวเดี๋ยววนเองเดี๋ยววนเอง โอ้
อ่ะที่สุดท้ายแฟนหล่อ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 
แฟนเละแล้วอย่างเงี้ยแฟนหน้าเละแล้วไถไปขนาดนั้น
แฟนหล่อ
บ้าเลย เขาอุตส่าห์เหลียวซะดี
มา confirm ว่าอร่อย ดูสีหน้าดูสีหน้า โอเคเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยดีกว่า
ตกใจ
ตอนนี้เดี๋ยวดูน้องฝอทำความสะอาดก่อนว่าหลังจากที่เราทานกันเรียบร้อยเนี่ยมือได้สัมผัสอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดมือกันต่อนะ
พกมานะทุกคน
อืม
ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อย
พี่ล้างไหมเดี๋ยวดูให้ แหมเรียบร้อย
ๆ นี่ ทุกคนพกไปเองนะครับ มีส่วนตัวกันหมดเลยเห็นไหม
ใช่
มีหลายแบบมานี่พี่หนุ่ม ชุบนี่นะ ล้างมือ
สถานีต่อไป
ที่ซื้อ ซื้อโมบายมาไง
อื
ไว้สำหรับออกทริปนี้
ม
เฮ้ย เดี๋ยว เออมันน่าจะออกได้ดิเป็นถนนเส้นเหลือง
แบตเหลือสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เราจะยังไงต่อไปดีคะ
เราก็ เปลี่ยนแบตครับ
โอ้ยเนี่ย low battery ขึ้นมาแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ละ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปเลยว่าดูที่ว่า วัดที่วัดที่ขอโชคขอลาภฮอตฮิตที่สุดของเชียงใหม่เนี้ย อ่ายังมีคนไปเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
เออ